ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาอยู่แปลงสวนปาล์มก่อนน้าโต้งนะครับน้าโต้งก็มาอยู่ย่านหลังๆย่านฝั่งนี้จะเป็นย่าน calix หกร้อย นะครับเพื่อนๆ calix หกร้อย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น calix Q6 นะ อ่าฝั่งนู้นก็เป็นสาวิตมาก็เป็นถนนมาอย่างนี้เรื่อยๆนะอ้อมไล่ไปไอ้อ้อม สวนปาล์มของน้าโต้งไปแบบนี้นะคือน้าโต้งก็ทำถนนเนี่ยถนนตรงหญ้าๆเนี่ยเป็นถนนของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นถนนของชาวบ้านเขาใช้กันนะครับ ก็รกนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนหญ้าขึ้นเร็วมากๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องก็จะเลยมาเก็บยงเก็บหญ้าหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มาตัดอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยดูดิอันนี้เป็นคูน้ำนะก็เลยรกหน่อยเพราะน้าโต้งอยากให้คูน้ำเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะ นี่นะครับแต่ถ้าเป็น ตัวระหว่างสวนปาล์มเนี่ยก็จะไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะมาเก็บยุ่งเก็บหญ้าอะไรแบบนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเป็นระหว่างตัวสวนปาล์มจะไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยแบ่งปาล์มอย่างเงี้ยโล่งๆอย่างเงี้ยนะครับ ย่านนี้จะเป็น calix หกร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็ทั้งหมดก็คือสี่ร้อยเอ้ยสองร้อยยี่สิบต้นนะ อย่างที่นะต้องบอกก่อนนะต้องก็คือปลูก นี่นี่กันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาเก็บหญ้าเอารถไถเก็บหญ้าแล้วก็ใช้นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็วันที่ อ่ายี่สิบห้าเอ่อวันนี้วันอังคารยี่สิบหกสิงหาคมนะครับเพื่อนๆสองห้าหกแปดนะอืม ก็มาเก็บหญ้าเนี่ยทางเข้าก็แฉะหมดแล้ว เห็นไหมครับน้ำขัง ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านพักแล้วก็บ่อโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆ เราก็เริ่มเก็บร่องกลางนี้ไปก่อน ตัวนี้หลังจะออกผู้ไปเนี่ยชุดใหม่ก็จะเป็นตัวเมียหมดแล้วนะครับเป็นไหมครับเนี่ย ดอกเมียหมดแล้วอันนี้ calix หกร้อยนะครับเพื่อนๆ calix หกร้อย นี่นะครับ ด้านนี้ก็เป็น calix Q6 ไปหลังๆไปเรื่อยๆอยู่นั่นก็นี่ก็คือสองร้อยยี่สิบต้นเหมือนกันนะครับ นี่ แล้วลงก็ตัดหญ้าใต้โคนอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆเก็บหญ้าให้สะอาดเก็บหญ้าให้นี่นะก็ ระหว่างร่องเราก็ใช้รถตัดไป แล้วก็ระหว่างนี้เราก็เก็บหญ้าไปสะอาดไปแบบนี้นะครับ เนี่ยดูเดี๋ยวเห็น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 แต่ละต้นแต่ละต้นของ อ่า calix Q6 แล้วเนี่ยก็ชื่นใจนะครับดกดกทั้งต้นนะครับดกรอบ เนี่ย นี่นะครับ ทั้งนั้นเลย แต่ว่าเนี่ยนะเราค่อยตัดไปเรื่อยยังไม่ค่อยได้ตัดนี่ดู Calix ก็เรียกนะไอ้เมื่อกี้ calix Q หก ครับเห็นไหม นี่นะครับดกๆเลย นี่นะครับ ถ้าเราไม่ได้เก็บก็รกเพราะว่ามันรกเร็วมากๆเนี่ยต้องก็จะค่อยเอานี่เก็บไปเรื่อยๆนะเราตัดที่เสร็จแล้วมาเก็บริมโคน เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ดกเต็มไปหมดนะครับ calix Q หก โอเคเลยได้ได้ดังใจแล้วก็ดูทั้งโซนนะสวย สวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูแต่ละต้นแต่ละต้นละลูก ดูสิ มันโอเคมากนะแล้วก็ทยอยเพราะแปลงปาล์มของน้าโต้งนะก็เพิ่งเริ่มตัดนะก็คือเพิ่งเริ่มตัดลูก จากนี้ไปเราก็จะทยอย ตัดไปเรื่อยนะต้องว่าน่าจะรอบสักยี่สิบรอบยี่สิบห้าวันนะช่วงนี้เพราะปาล์มเรายังเล็กอยู่ อาจจะรอบละยี่สิบห้าวันเข้าครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยดูลูกเขานะครับ อืม ดกดกแทบจะทุกต้นนี่ทุกต้นนะครับถือว่าใช้ได้เลย นะครับ ด้านข้ามฝั่งโน้นเป็นสาวิคินาบาลูนะแต่ด้านนี้ไปหลังๆเนี่ยจะเป็น calix Q หก แล้วก็ด้านนี้เป็น calix หกร้อยนะ เห็นไหมครับดู ลูกดกเขาเก็บหญ้าให้สะอาดนี่คนงานได้ตัดกันง่ายๆนะลกคนงานไม่อยากเข้าไปตัดนะครับเพื่อนๆอืม เดี๋ยวดู calix หกร้อยเนี่ย calix หกร้อยช่วงที่เขาดกแรกๆดกแต่ช่วงนี้คือเขาเหมือนที่บอกโอเคเขาก็เริ่มออกเริ่มออกใหม่นะ นะครับเริ่มออกใหม่ก็คือนี่ไป นะครับ ก็ถือว่าเหมือนที่นะต้องบอกว่าสำหรับตัวนี้นะต้องบอกว่ามันไม่ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่ภาพรวมก็คือ ใช้ได้เดี๋ยวเราเราดูเขาอัดปุ๋ยอะไรให้เขาดูว่ายังไงนะแต่คือ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับความความ อพอใจของนาโต้สำหรับพัน calix หกร้อยนะ แต่ calix เขาซิก calix Q หก เนี่ยนะต้องพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือทุกต้นก็โอเคแต่หกร้อยเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่แต่ว่า ภาพรวมว่าเนี่ยเห็นไหมนี่คือ calix หกร้อยภาพรวมเขาก็ผ่านอะอย่างพูดแต่ถ้าเปรียบกับพันธุ์อื่นแล้วนะต้องว่า ในในแปลงของนาโต้งนะสู้สู้ calix Q หก ไม่ได้ ครับสู้สาวิตคินาบูรูไม่ได้สู้ซีลานเอลิกไม่ได้ แต่ทลายเขาใหญ่เร็วอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจเราอาจจะดูแลไม่ครบก็ได้นะอันนี้ก็ไม่โทษสายพันธุ์เขานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับวันนี้น้าโต้งก็มาตัดหญ้านะก็ นี่นะครับก็ โอเคเลย ช่วงนี้ก็วันที่ยี่สิบหกสิงหาก็ ฝนก็ตกเรื่อยๆนะที่ลพบุรี พายุอะไรเข้านะพาจิอะไรก็ไม่รู้เข้าอ่ะ ก็ตัดหญ้าแบบเนียนๆเลย หญ้านี้ก็จะเป็น calix Q หก นะ อ่าลูกเขาก็ดกใหญ่ใช้ได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้ นี่คือ calix Q หก เข้าลึก ปักเป็นดินเลยนี่นะครับ เป็นดินเลยครับ สวยๆนะดูดิย่านนี้นะโอเคเลย ดูลูก calix Q หก ก็ได้ดังใจนะครับแล้วต้นก็สวยงามสองปีก็นี่กว่านี่โอเคเลยแหละ